เป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมต้องเดินทางไปพบกับเสกโลโซล็อกสตาร์ชื่อดังใจสั่งมานะครับที่บ้านเขาเนี่ยเย็นนี้นัดกับคุณการเมียคุณเสกไปแล้ว เพราะว่าคุณการก็มีเรื่อง สำคัญที่จะมาแถลงข่าวที่สำนักงานก็ต้องไปปรึกษาทั้งผัวทั้งเมียก่อนเดี๋ยวเขาจะมาแถลงข่าวที่สำนักงานพี่เดนะครับนะก็ผมก็รู้จักกับคุณการมานาน นะบางคนก็บอกเธอเป็นคนบ้าบางคนก็ บอกว่าเธอเป็นคนหลอนบางคนก็บอกว่าเธอเป็นคนเมาแต่ความจริงลึกๆที่ผมรู้จักคุณการนะผมว่าแกเป็นคนน่ารักดีนะไม่มีอะไรหรอกบางทีเราไม่ได้รู้จักเขาจริงพอเราไม่รู้จักเขาจริงเราก็จะมองเขาเป็นคนบ้าคนอะไรต่างแต่ถามผม ผมก็รู้จักน้องการเป็นอย่างดี คุยกันบ่อยตั้งแต่โดนมีปัญหาเรื่องหนี้สินกับไอ้ไอ้อะไรเนี่ยไอ้ชื่ออะไรที่ติดคุกไปแล้วที่เล่นการพนันอ่ะ เออไอ้เสียเสียโป้เออแกก็ทุกวันนี้ก็ตามว่าเมื่อไหร่จะยึดทรัพย์เสียโป้ได้สักทีอะไรต่างแกก็เครียดแกก็โดน เสียเงินเสียทองไปมากพอสมควร เยอะไม่รู้หลักสิบหรือหลักร้อยนะไม่รู้แกก็เอาเงินมาเสียหายกับเรื่องพวกนี้เยอะ นะเออก็อันนี้ก็น่าเสียใจกับเธองานนี้แกก็มีปัญหาอีกแล้ว นะถูกเบี้ยวถูกโกงอีกแล้วแล้วก็มีคนมาฟ้องกลับแกหมิ่นประมาทยี่สิบล้าน นะนี่ไม่ใช้แกแล้วฟ้องกลับแกยี่สิบล้านก็เป็นคนดังด้วยแกก็อยากจะแถลงข่าวบอกความจริงกับพี่น้องประชาชนว่าแกโดนโกงนะนี่ไม่ใช้แกแกแจ้งความสน.คันนายาวแล้วก็คดีไม่คืบหน้า นะแล้วแกก็ต้องการที่จะแบบบอกบอกให้ชาวโลกรู้ถ้าแกจะถูกฟ้องหมิ่นประมาทอีกแกก็ยอมรับได้แกก็จะมาแถลงมาทำหนังสือร้องทุกข์ มาถึงพี่เดให้ช่วย ไอเราก็คนรู้จักกันนะนะน้องการเนี่ยก็เป็น เอฟ ซี กับพี่เดอยู่นะ แล้วก็พี่เสกก็เป็นคนที่เห็นใจกับ หลวงพี่หนุ่มกะลาคือมันคนอยู่ในวงการหมดอ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้พรรคพวกเดือดร้อนเราก็ต้องไปที่บ้าน เนี่ยวัชรพลอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็จะนัดมาแถลงข่าวกันนะเพราะใครเดือดร้อนนี่ก็บอกบอกพี่เดนะไม่ว่าคุณจะผิดจะถูกจะโกงใครเข้ามาจะเป็นคนดีคนชั่วหาผมได้หมด เพราะผมคบได้หมดคนดีคนชั่วโจรเจิญคบได้หมดแต่แต่แต่หมายความว่า ผมไม่ใช่ไปทำดำเป็นขาวนะใครไปฆ่าเข้ามาไปโกงเข้ามาก็มาหาผมได้ ถูกโกงก็หาได้เป็นเจ้าหนี้ก็ได้ลูกหนี้ก็ได้เพราะว่าผมรับหมดนะพี่เดรับจบทุกคนนะผมไม่เลือกนะชนชั้นวรรณะอะไรต่างๆนะด็อกเตอร์ปลอมด็อกเตอร์จริงมาหาผมได้หมดนะศาสตราจารย์จริงก็มาหาได้ศาสตราจารย์ปลอมมาหาได้หมดเพราะอะไรเพราะผมประกอบวิชาชีพกฎหมาย ให้คำแนะนำได้หมดนะถ้าโกงเข้ามาก็เอาละแนะนำให้รับสารภาพแต่ผมไม่แนะนำให้หนีนะเพราะว่าหนีเนี่ยเขาคิดเขาได้เองอยู่แล้วเรื่องหนีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครรู้จักพี่เดเนี่ยแม่งคนชั่วคนเลวมหาโจรอะไรเลวบัดซบยังไงมาหาได้หมด เพราะอะไรเพราะเราเป็นทนายคลายทุกข์ ท่านมีความทุกข์มาหาเราเราก็ต้องคลายทุกข์ จุกรูกันไป จุกรูจุกรูทำผิดก็ทำให้มันลดโทษอะไรต่างๆตามพยานหลักฐานนี่คือภารกิจของเรานะใครไม่ชอบกูไม่ว่าหรอกกูไม่ใช่พระ บางคนก็บอกพี่เดเลือกคดีทำไม่ได้คุณเลือกลูกค้านะคุณเปิดร้านเนี่ยเมื่อวานไปดูเพื่อนผมเป็นร้านขายหมูเนี่ยคนที่เดินมาเฮ้ยไอคนนี้มันเป็นเมียน้อยนะไอคนนี้มันสวปลอมไอคนนี้มันเอ่อเอ่อโกงประชาชนนะไอคนนี้เบี้ยวแชร์นะอย่าไปขายหมูให้มันเอ่อคุณก็รู้แล้วคุณขายไหมนะคุณก็ขายเพราะอะไรเพราะคุณต้องเอาตังค์ทุกคนประกอบอาชีพเหมือนกันนะ นะไอคนนี้ไปอ่าโกงเข้ามาปรากฏ หายใจไม่ออกไปถึงโรงพยาบาลหมอบอกไม่ได้คุณเป็นคนชั่ว คุณไม่ควรได้รับการรักษาจากหมอเพราะหมอเป็นคนสายบุญสายวัดจุกรู นะชีวิตอย่าไปดัดจริตเยอะ เชื่อเชื่อพี่เดอย่าดัดจริตเยอะนะครับผมก็รับว่าความมันจะมันจะมันจะไปเลือกอะไรเลือกแล้วจะไปอะไรล่ะสังคมเนี่ยคนแม่งเดินมาหาทนายเนี่ยคนดีแม่งมีกี่คนน่ะคนชั่วแม่งก็เยอะคนเทาก็เยอะทุกอย่างอ่ะ นะทุกวันเนี่ยแม่งมีทั้งคนดีคนชั่วคนโกงถ้าแม่งไม่มีคนพวกนี้ทนายก็ไม่มีงานทำอันนี้ก็คือพี่เดก็ตรงไปตรงมาใครชอบกูก็ชอบไม่ชอบกูก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่นิสัยเราก็เป็นแบบนี้แหละ นะนะ ชัดเจนนะนะถ้าใครสงสัยนะ นะครับผมก็ยังดูแลหมอเกตต่อไปแต่เขาจะติดคุกหรือไม่อยู่ที่พยานหลักฐานถ้าพยานหลักฐานชัดเขาทำผิดจริงเขาก็ติดคุกจบแต่ถ้าไม่ใช่คนที่ใส่ร้ายเขาก็ติดคุกชีวิตแม่งน่าสนใจก็ผมก็บอกเอ้าไหนๆพวกมึงเนี่ยนักวิชาการทั้งหลายเนี่ย นะมึงกล่าวหาเขาเนี่ยมึงก็ไปแจ้งเลยมึงออกตัวไปเลยมึงไม่ใช่มานั่งพูดตามรายการทีวีโพสต์สองแง่สามง่ามนะโพสต์แม่งอยู่คนเดียวเนี่ย นะครับเนี่ยนั่นเลยไปแจ้งเดินทางไปแจ้งความจับเลย กล้าไหมล่ะถ้าไม่กล้าไม่กล้าไปแจ้งก็ไปไปเป็นพยานกล้าไหม ก็อยากจะฝาก นะเอ่อนะครับปัญหาทนายทนายเดออกตัวแรงออกเกินนะก็นั่นก็เป็นปัญหาส่วนตัวของผมผมก็ต้องรับเคราะห์กรรมบาปเคราะห์ถูกด่าถูกอะไรไม่เป็นไรนะครับผมรับได้ นะเออนะพี่เดพูดให้เด็กคิดเห็นนะเนี่ยนะทุกคนต้องคิด อ่านะครับนี่ไงคุณหญิงบอกเลือกรับคดีเฉพาะคนดีที่มีศีลห้าแล้วจะเอาอะไรแดกอ่านะครับอ่านะอะไรเนี่ย อ่าลายก็ขึ้นอะไรอ่าก็ขึ้นราคาทุกวันของเถิงเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยนะนะครับถ้าเลือกลูกค้าเลือกลูกความแล้วจะเอาอะไรแดกนะ นะครับเลือกเฉพาะคนดีมีศีลห้าอ่าคนที่มีภาพลักษณ์ดีเท่านี้สำนักงานทนายเดชารับว่าความเฉพาะคนที่มีจิตใจดีงามนะเอ่อแล้วก็เป็นที่นิยมทางโซเชียลคนไหนนี่ถูกกล่าวหาเป็นคนโกงอ่าถูกเป็นผู้ต้องหาไม่รับว่าความเพราะอะไรเพราะจะทำให้ภาพลักษณ์เสียหาย ทุกวันเนี่ย มีกินมีแดกก็เพราะอะไรก็เพราะลูกความเนี่ย นะก็มีทั้งคนดีคนชั่วมีหมดนะแต่ว่า ใครทำชั่วแม่ก็ต้องรับเวรกรรมไปศาลก็ต้องตัดสินจำคุกก็แค่นั้นนะนะเพราะเราต้องกินต้องใช้เอาแม่งตรงๆเนี่ยไม่ไม่ต้องคิดอะไรมาก นะแล้วก็นักข่าวตอนเนี้ยเมื่อวานนี้สามสี่ห้าคนมานั่งกินไวน์กับผมก็บอกว่าพี่เดตอนนี้สำนักข่าวเนี่ยทีวีต่างๆแม่งใกล้จะเจ๊งกันหมดแล้วก็เหลือไม่กี่ช่อง เงินเดือนก็ไม่มีจ่ายแล้วเริ่มเจ๊งหมดนักข่าวตอนนี้ก็หันไปแอบอิงนักการเมือง นะเปิดเพจเปิดอะไรขึ้นมารับจ้างเชียร์ นะครับนะ รับจ้างเชียร์อ่านักการเมือง นะครับเยอะแยะครับนักข่าวเนี่ยรับจ้างเชียร์สมัยก่อนนักข่าวบางคนก็รับเงินจากตำรวจรับจ้างเชียร์ตำรวจ นะนะครับเพราะอะไรเพราะตอนนี้มันทำมาหากินยากอันนี้รับรับจ้างเชียร์นักการเมืองเต็มไปหมดอ่ะ นะเพื่อนผมนี่ก็หลายคนรับจ้างเชียร์บางคนก็ลาออกไปเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้อยู่สำนักข่าวอะไรต่างๆนี่มันเริ่มไม่มีจะกินแล้วลำบาก สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องไปรับจ้างนักการเมืองเชียร์เป็นรายได้ดีเลยนะครับนักการเมืองหลายคนก็มีติดต่อผมนะให้ผมเชียร์แต่ผมก็ไม่เคยเชียร์ใครนะพี่น้องก็เห็นอยู่แล้ว นะไม่เชียร์ใคร นะผมก็เล่าไปตามสถานการณ์ตามอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้นะครับก็มีจ่ายเงินให้นักข่าวเนี้ยใครไม่มีงานทำก็ติดต่อนักการเมือง นะครับเดี๋ยวก็รับจ้างเชียร์โอ้ยคนนี้หล่อดีโอ้ยภาพลักษณ์ดีอะไรดีหมดอะ เยอะแยะครับ การเลือกตั้งท้องถิ่นนายกอบจที่ปทุมธานีก็เหมือนกันเขาก็ใช้บริการนักข่าวเยอะ นะครับเยอะแยะเลยเชียร์อย่างเดียวนะครับคนนั้นดีคนนี้ดีบางคนก็จ่ายตังค์ไปแล้วก็แพ้เลือกตั้งก็มี นะครับนะภาพลักษณ์ดีนะครับแล้วก็พูดเฉพาะคนที่จ่ายตังค์ไอ้คนไหนไม่จ่ายตังค์ก็เป็นไงก็ก็ก็พูดเฉพาะเรื่องลบแต่ถ้าคนจ่ายตังค์ก็พูดเรื่องบวกอันนี้เป็นอาชีพที่ทำเงินดีและรวยครับ นะครับนะเขาไม่สนว่าทัวร์ลงทัวร์อะไรสมัยนี้ก็เขาคิดอย่างเดียวว่าจะเอาที่ไหนแดกไปวันๆสำคัญที่สุดอ่านะครับนะชัดเจนนะ อ่านะครับชัดเจน นักการเมืองที่ขาวสะอาดมีไหมเอ่อน่าจะตายหมดแล้วนะนะครับนักการเมืองที่ขาวสะอาดนะ เอ่อเอ่อนะครับ อ่าเอ่อเอ่อ ใครก็ใครจะไปตรวจสอบหมอเกศก็ตามสบายนะครับ นะตามสบายเอาให้เต็มที่นะแล้วเวลาไปร้องยืนยันไปเลยนะเขาผิดเขาถูกศาสตราจารย์ปลอมอะไรเอาให้เต็มที่ แล้วก็ไปตรวจสอบคนอื่นดูตรวจสอบตัวเองเลยนะบางคนเนี่ยก็หลายคดีนะ คดีความในศาลนะหลายคดีนะนะไม่บอกเขาบ้างว่าเรากี่คดี นะครับนะตัวเองก็โดนยื่นร้องยื่นอะไรก็มีนะนะครับว่ากันไปนะครับว่ากันไปครับใครจะทำอะไรก็เต็มที่ นะนะฮะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่เดชให้ด้วย นะครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องอะไร เรื่องเรื่องแม่งเยอะว่ะตอนนี้นะสถานการณ์การเมืองอาทิตย์นี้ก็จะมีการเลือกตั้งประธานวุฒิสภา อาทิตย์นี้จะมีการเลือกตั้งประธานวุฒิสภานะครับไม่ไม่ต้องไปเดา นะแล้วไม่ต้องไปลุ้นอะไรเลยคนที่แม่งจะมาเป็นประธานวุฒิเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเขาตกลงกันตั้งแต่ก่อนลงสมัครแล้วว่าใครจะได้เป็น ก็คือไอ้คนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกัน เอ่ยชื่อไปแม่งก็จะสร้างศัตรูเราเปล่าๆก็รู้อยู่แล้วใครจะได้เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยประธานวุฒิสภาคนใหม่ไม่ต้องลุ้นครับและไอ้พวกเสียงข้างน้อยเนี่ยโอกาสจะได้เป็นประธานสภาเนี่ยไม่ว่าจะเรียกว่าสวพันใหม่พันเก่าพันผสมอะไรเนี่ยไม่มีโอกาสได้เป็นหรอก แหล่งข่าววุฒิสภาที่ผมคุยมากับสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเขาก็เลือกเฉพาะพวกเขาเท่านั้นเนี่ย เขาไม่ได้ดูหรอกความรู้ความสามารถ เขาดูอย่างเดียวไว้ใจได้ไหม นะเรื่องการบ้านการเมืองวิจัยไว้ใจพี่เด เพราะทำมาหากินอยู่กับนักการเมืองเขาเป็นลูกความผมนั่งกินไวน์กินเหล้ากันเขาเล่าความจริงหมดไม่ต้องเราผมไม่ใช่อาจารย์สอนรัฐศาสตร์ที่ไปออกทีวีไอ้พวกนั้นก็นักวิชาการ นะไอ้นักวิชาการเขาก็พูดกันไปมันคนละแนวกับผม นะไอ้ของผมนี่แม่งผมสัมผัสกับมือเลยอะนะ ชนแก้วกันเลยชนไวน์กันเลยเนี่ยนี่เมื่อวานนี่ก็ชนไวน์นะแต่พอดีไม่ไหวเหนื่อยชิบหายก็เลยไม่ได้ไป นะผมแหล่งข่าววุฒิสภาเนี่ยผมได้คุยเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยคุยเขาถามว่าใครจะได้เป็นรัฐสภาก็ตามนั้นเนี่ย เขาตกลงกันตั้งแต่ลงสมัครแล้ว นะ นะคนที่จะมาเป็นอะไรต่างแล้วก็มีคนดูแลมีมีพรรคการเมืองมีอะไรต่างๆอยู่แล้วเขาไม่ได้ออกตัวตรงๆแต่เขาออกตัวข้างๆเออนะเขาก็บอกว่าเพื่อนผมเพื่อนผมนะครับนะเพื่อนผมเองเพื่อนผมเองนะก็ส่วนใหญ่เนี่ย ใครจะได้เป็นประธานวุฒิเนี่ยมันก็อยู่ที่นักการเมืองที่เขาสนับสนุน นะสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดคือเรื่องความไว้ใจไว้ใจได้ไม่หักหลัง นะไอ้พวกที่ชอบหักหลังเพื่อนเนี่ยเขาไม่เอา พวกจอมแฉก็ไม่เอา พวกหมาหลายรางก็ไม่เอา นะเอออยู่พรรคนี้ไปนั่งอยู่พรรคนั้นพรรคนี้ไม่เอาหมาหลายรางไม่เอา นะแล้วก็อันสุดท้าย เป็นคนทำงานตามคำสั่งได้ถ้าพรรคการเมืองเขาสั่งอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่ได้เป็นคือพูดง่าย ว่านอนสอนง่าย ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรต่างๆเขาดูแลเนี่ยอย่างเงี้ยมีโอกาสได้เป็นประธานวุฒิอันนี้สเปคเลยนะสเปคที่ผมทราบมาประมาณเนี้ยแต่ถ้าไว้ใจไม่ได้ก็แวกทะเยอทะยานดูแล้วเป็นนกสองหัวหักหลังเพื่อนต่อไม่เอา นักการเมืองเนี่ยเรื่องเรื่องความไว้ใจเนี่ยสูงสุด เชื่อพี่เดนะและอย่างกูไม่ต้องเรียนไปเรียนรัฐศาสตร์เหมือนกับพวกอาจารย์ที่ออกทีวีหรอกไอ้พวกนั้นก็เขาก็วิเคราะห์กันไปเรื่อยตาม ตามหนังสือตำราอะไรก็ช่างแม่งไปอันนี้กูนี่กูพูดของจริงเลย